นิยายเสียงเรื่องนางบำเรอ จอมโจรชีคตอนที่สิบแปด ไม่ให้กลับ หลังจากที่ย้ายมาอยู่บ้านหลังใหญ่ของทาดิน นรีกระจ่างก็มีความสุขมาก ทั้งที่เธอถูกเขาควบคุมตัวทุกขณะ จนชายหนุ่มอดค่อนขอดไม่ได้ในวันหนึ่ง ฉันรู้สึกว่านางบำเรออย่างเธอมีความสุขเกินกว่าฐานะแล้วนะ สาวน้อยวางจานที่เพิ่งล้างเสร็จลง เราหันมาตอบด้วยสีหน้าชื่นมื่น ไม่เหมือนนางบำเรอเลยสักนิด แหม ก็หนูรีอยู่กับคุณ เพราะความรักนะคะ ถึงจะอยู่ในฐานะนางบำเรอ แค่อยู่ใกล้ๆ หนูรีก็ดีใจแล้วค่ะ ทาดินขยับตัวเข้าไปใกล้ จนเธอแหงนหน้าขึ้นมองคอตั้งบ่า ดวงตาสีฟ้าวันนี้ส่องแววแปลกๆกว่าทุกวัน ไม่เข้มและไม่อ่อนเกินไป เป็นสีที่เธอเห็นว่าสวยที่สุด เขาเท้ามือใหญ่ กากร่างเล็กไว้ในอ้อมแขน กดปากและจมูกร้อนๆ ลงบนแก้มนุ่ม เธอรักฉันจริงๆนะหรอ ไหนลองบอกสิ ว่ารักฉันมากขนาดไหน ขนาดไหนดีนะ สาวน้อยทำท่าคิด ได้น่ารักน่าชัง จนคนมองอดไม่ได้ กดจูบที่มุมปากอิ่มหนักๆ หนูรี รักคุณรองลงมาจากพ่อกับแม่ รักเท่าพี่นนท์แต่ความสำคัญกว่าพี่นนท์ เท่านี้พอไหมคะ ไม่พอ คำตอบยังไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ อืม สาวน้อย ยกมือขึ้นคล้องลำคอแกร่ง ยิ้มใส่ตาคู่สีสวย อวดไรฟันสีขาวสะอาดให้เห็น ถ้าหนูรีตอบว่ารักคุณมากที่สุด และจะรักคุณคนเดียวตลอดไป เท่านี้พอไหมคะ จริงเหรอ ใบหน้าคมจัดลดต่ำลงมา ห่างกันแค่ลมหายใจกั้นขวาง อีกไม่ถึงคืบ ริมฝีปากของทั้งคู่ก็บรรจบกัน ไอร้อนจากลมหายใจปะทะใบหน้าของกันและกัน อบอุ่น เหมือนอยู่ในอ้อมแขนที่กำลังโอบล้อมรอบกาย ค่ะ จะให้บอกกี่ครั้ง คุณถึงจะแน่ใจคะ ว่าหนูรีไม่ได้โกหก หนูรีรักคุณจริงๆ จนกว่าฉันจะพอใจ หรือไม่ก็ ตลอดชีวิต นารีกระจ่าง หลุบตาลงมองริมฝีปากหยักลึก ที่กำลังเคลื่อนต่ำลงมา เธอเผยอปากออก เตรียมรับจูบนั้นอย่างเต็มใจ อยากถามเขาว่าพูดจริงหรือเปล่า หรือถ้าอยากลองใจเธอเท่านั้น หากแต่เพียงเรียวปากได้รูป ประทับลงมาที่กลีบปากอิ่ม เสียงของใครบางคนก็ดังขึ้น อุ๊ย ป้าอาอีซานั่นเอง ป้าไม่รู้ว่ากำลังจะ ทาดินผละห่างจากร่างบางอย่างตัดใจ นึกฉุนที่ป้าเข้ามาผิดจังหวะ ร่างสูงหันไปหาป้า เลิกคิ้วถามเรื่องที่ทำให้ป้าต้องเข้ามาในครัว อ้อ มีโทรศัพท์ถึงหลาน บอกว่าติดต่อทางมือถือไม่ได้ ก็เลยโทรเข้าเบอร์บ้านนะจ๊ะ ครับ ป้า ทาดินหันไปกระพริบตาข้างเดียว ให้นรีกระจ่าง ก่อนยื่นหน้าเข้าไปจูบแก้มนวลเบาๆ หนึ่งฟอด แล้วเดินตามป้าอาอีซาออกไป โทรศัพท์ที่ป้าอาอีซาพูดถึง มาจากค่ายเพลงที่เขาสังกัดอยู่ เรื่องการทำ เอ็ม วี ซิงเกิลสุดท้ายของอัลบั้ม ที่จะเกิดขึ้นในอีกเจ็ดวัน ทาดินพูดโทรศัพท์เพียงไม่กี่นาที เขาก็วางสาย สีหน้าของเขาไม่สู้ดีเท่าไหร่ ทำให้ป้าอาอีซาต้องเดินตามร่างสูงออกไปที่ริมสระว่ายน้ำ มีอะไรหรือเปล่า ท่าทางหลานดูไม่ค่อยจะสบายใจเลยนี่นา หลานชายแฝดน้องหันไปยิ้มบางๆให้คนเป็นป้า แต่ไม่อาจจะซ่อนสีหน้ากังวล ให้พ้นจากสายตาของคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากกว่า เป็นเท่าตัว ชายหนุ่มถอนหายใจ ก่อนทรุดตัวลงนั่ง เหยียดขาไขว้กันบนเก้าอี้ ริมสระน้ำ ริมสระน้ำ เขาโทรมาแจ้งกำหนดการถ่าย เอ็ม วี เพลงสุดท้ายนะครับ เพลงสุดท้าย หมายความว่ายังไง หรือว่า ครับป้า ผมจะกลับสารบัด คำตอบนั้น เล่นเอาป้าอาอีซาถึงกับอึ้ง ทาดินหลานรักไม่เคยแสดงท่าทีว่าอยากจะกลับไปสารบัด จบจนเวลานี้ยังมีสาวน้อยน่ารักอยู่ด้วย ยิ่งไม่น่าจะทำให้เขาตัดสินใจกลับบ้านเกิด หรือหลานชายอยากจะกลับไปช่วยพี่ชายปกครองแคว้นจริงๆ หลานคิดดีแล้วเหรอ หรือว่าถูกใครบังคับหรือเปล่า เปล่าครับ ผมคิดว่าคงถึงเวลาต้องเผชิญหน้ากับความจริงเสียที ผมปล่อยให้พี่ชายกลายเป็นคนอมทุกข์ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ทาดิน ป้าอาอีซากุมมือหนาของหลานชายเอาไว้มั่น บีบกระชับ และลูบปลอบใจด้วยความรักที่มีให้เสมือนแม่กับลูก ป้าว่าอีกสาเหตุหนึ่ง หลานคงอยากกลับไปหาแม่ของหลานด้วยใช่ไหม ผู้หญิงคนนั้นมีค่าถึงขนาดที่ผมต้องทิ้งความฝัน เพื่อกลับไปหาเขาด้วยหรอครับ สีหน้าแสดงความเจ็บปวด ทำให้คนมองต้องปวดใจตามไปด้วย หากแต่ความจริงก็ย่อมไม่มีทางที่จะหลีกหนี ลูกชายถึงแม้จะอยู่ห่างไกล แต่ก็ยังไม่ละทิ้งความผูกพัน เช่นเดียวกับผู้เป็นแม่ แม้จะไม่ได้เจอหน้าจริงๆ ตลอด สามสิบ ปี นอกจากภาพถ่ายและการพูดคุยกันในบางครั้ง ความเป็นแม่ลูกไม่เคยจางหาย ความรักยังมั่นคง แต่เหมือนมีม่านหมอกบางๆ มาขวางกั้นเท่านั้น หากทำลายม่านบางๆออกเสีย ความรักก็ยิ่งแน่นหนึบ ผูกมัดด้วยความเข้าใจซึ่งกันและกัน ทาดิน หลานรักของป้า แม่ของหลานไม่เคยทอดทิ้งหลาน แม้จะส่งให้มาอยู่กับลุงกับป้า แต่แม่ก็ยังถามไถ่ถึงการเจริญเติบโตของหลานตลอดเวลา ทิฐิไม่เคยทำให้ใครมีความสุข หลานเจ็บปวดแค่ไหน ป้าคนนี้เชื่อว่าแม่ของหลานก็คงเจ็บปวดไม่น้อยกว่า หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำ ถึงแม้ป้าจะไม่เคยมีลูก แต่ป้าก็สัมผัสได้ถึงความรักของแม่ ที่มอบให้ลูกเสมอนะ ป้าไม่ต้องพยายามเกลี้ยกล่อมผมหรอกครับ เพราะถึงยังไงเมื่อถึงเวลาผมก็ต้องกลับไปอยู่ดี แล้วเรื่องแม่หนูคนนั้นล่ะ หลานจะทำยังไงต่อ จะส่งเธอกลับไทยหรือเปล่า ไม่กลับ หนูรียังไม่อยากกลับ หนูรีพยายามจะบอกคุณว่ารักมากแค่ไหน คุณไม่เข้าใจหนูรีเลยหรือไงคะ บ่ายวันนั้น หลังจากที่ทานอาหารกลางวัน ฝีมือของนรีกระจ่างเสร็จ ทาดินก็ถามถึงเรื่องการเดินทางกลับเมืองไทย เขาไม่อยากส่งเธอกลับ แต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ว่าชานนท์จะเดินทางมารับเธอด้วยตัวเอง เข้าใจ แต่เธอต้องกลับไปเรียนต่อให้จบ พี่ชาย พ่อและแม่ของเธอคงจะคาดหวัง อยากจะเห็นความสำเร็จของเธอมาก คิดดูสิ พวกเขาจะเสียใจแค่ไหน ถ้าเธอตั้งท้องก่อนเรียนจบ หรือเธอไม่อยากเรียนหนังสือแล้ว นารีกระจ่าง นั่งกอดอก ขัดสมาธิหน้าบูดบึ้งอยู่บนเตียง เธอคงลืมไปว่า เธอเป็นนางบำเรอร้าวกระมัง ถึงได้ทำกิริยาแบบนั้นกับเขา แต่ชายหนุ่มก็อดอมยิ้มไม่ได้ เธอไม่ตอบ แต่เขาก็ไม่ปล่อยเวลาให้ผ่านเลย จอมโจรในคราบนักร้อง ขึ้นมานั่งขัดสมาธิประจันหน้ากับเธอ หญิงสาวสะบัดหน้าพลืด จนกลัวว่าคอจะหลุดออกจากบ่า เธออยากทำให้พ่อกับแม่ของเธอเสียใจด้วยไง หรือว่ารักฉันมากกว่า รักพ่อแม่และพี่ชายของเธอ เปล่าซะหน่อย หนูรีไม่ได้อกตัญญูกับผู้ให้กำเนิดหรอกค่ะ แต่เรื่องท้องไม่ท้องนั่น คุณก็คุมอยู่แล้วนี่ หนูรีก็กินยาคุม เราจะกลัวอะไร ฉันรู้ แต่การคุมกำเนิดโดยวิธีธรรมชาติอย่างที่ฉันทำ ก็มีโอกาสพลาดได้เหมือนกัน ส่วนยาคุมน่ะ แค่เธอลืมกินเม็ดเดียว ก็พลาดแล้ว เขาให้เหตุผล แต่กลายเป็นว่าชี้นำให้หญิงสาวอย่างนรีกระจ่างโดยไม่รู้ตัว งั้น คุณพาหนูรีไปข้างนอกหน่อยสิคะ ข้างนอก ไปทำไม ทาดินรู้สึกว่าตนเอง เป็นตาแก่งำเหงือกที่ไล่ตามเด็กสาวอย่างเธอไม่ทัน เมื่อครู่เธอยังทำหน้าบูดบึ้ง มาตอนนี้กลับยิ้มแป้น หน้าทะเลนทะลึ่ง เขาละตามเธอไม่ทันจริงๆ แหม ก็พาไปเที่ยวนะสิคะ ตั้งแต่หนูรีมายังไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย นะคะ พาหนูรีไปเที่ยวหน่อย แต่ว่า เขาก็อยากจะพาไปหรอกนะ แต่ถ้าให้ไปเดินเปิดตัว แถมยังควงแขนเธอ พาไปไหนตอนไหน พรุ่งนี้คงได้เป็นข่าวหน้าหนึ่ง ถ้าเป็นเมื่อก่อน ทาดินคงไม่แคร์ แต่บัดนี้เขาต้องคิดให้มากกว่าเดิม โดยเฉพาะการควงนรีกระจ่างไปไหนมาไหน เธอไม่พ้นตกเป็นข่าวคู่กับเขา แน่นอนว่าผลกระทบจะมีต่อเธอไม่มากก็น้อย อ้อ หนูรีลืมไปว่าคุณเป็นนักร้องนักแสดงใหญ่ คงไม่เหมาะหากจะออกไปไหนมาไหนกับหนูรี ถ้างั้น หนูรีขอไปคนเดียวนะคะ อะไรนะ ไม่ ไม่เด็ดขาด ฉันไม่มีวันปล่อยให้เธอไปไหนคนเดียวหรอก ชายหนุ่มค้านหัวชนฝา ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ที่เกือบจะช่วยเธอไม่ทันที่สนามบิน เขาก็ไม่คิดจะปล่อยให้หญิงสาวไปไหนตามลำพังอีกต่อไป แม้ว่าจะเดินทางกลับเมืองไทยก็ตาม ถ้าถึงเวลานั้นคงต้องไปส่งเธอให้ถึงบันไดบ้าน ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูรีไปคนเดียวได้ หรือไม่ คุณก็ให้หนูรียืมโทรศัพท์มือถือหน่อย มีอะไร หนูรีจะรีบโทรบอก คิดว่าฉันเป็นเด็กที่เธอจะหลอกกินขนมหรือไงหึ ทาดินที่มีท่าทีไม่ต่างจากเธอสะบัดหน้าหนี ดูหงุดหงิดงุนง่าน หัวคิ้วก็ผูกติดกันเป็นโบ ถ้าเธอดูลึกๆ จะเห็นว่ามีเขี้ยวงอกออกมาจากมุมปาก แล้วจะให้ทำยังไงล่ะคะ ให้ไปด้วยก็ไม่ได้ แต่หนูรีก็ต้องไป ยังไงหนูรีก็จะไป เมื่อจนหนทาง ชนิดที่ว่าจอมโจรหวิดสิ้นชื่อ เพราะความใจอ่อน เชื่อสาวน้อย หนึ่งชั่วโมงต่อมา ก็ได้เห็นร่างสูง สวมหมวก ใส่แว่นดำ เดินจูงมือน้อยต้อยๆ อยู่แถวแกรนบาซ่า ทาดิน พยายามเดินก้มหน้า ไม่ค่อยสบตาใคร แม้ว่าเขาจะใส่แว่นดำ ปิดบังดวงหน้าเราก็ตาม นรีกระจ่างเข้าใจความอึดอัดของเขา แต่ก็ช่วยไม่ได้ เธอไม่ได้ขอร้องให้เขามาด้วยนี่นา ความจริง เธอคิดจะมาเที่ยวคนเดียว โดยกะจะขอพ็อกเก็ตมันนี่ติดกระเป๋ามาซื้อของที่อยากได้จริงๆ แล้วจะรีบกลับ แต่ในเมื่อเขาเป็นห่วง ก็ต้องยอมมาด้วย อดภูมิใจไม่ได้ ที่เขาแสดงความห่วงใยอย่างเปิดเผย เธอจะเดินไปถึงเมื่อไหร่ ฉันอยากกลับบ้านแล้วนะ ในที่สุด คนที่ต้องปิดบังตัวเองก็โอดครวญ หนูรี ยังไม่ได้ของที่ต้องการเลยค่ะ จะรีบกลับไปได้ยังไง คุณอยากกลับก็กลับไปก่อนสิคะ อย่าพูดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หน่อยเลย เธออยากได้อะไรหรือ นารีกระจ่างไม่ตอบ เธอเดินไปเรื่อยๆ จนถึงร้านค้าแห่งหนึ่ง ซึ่งมีของขายแทบจะครบถ้วน ไม่ต่างจากห้างสรรพสินค้าเลยทีเดียว หญิงสาวหน้าระเรื่อ เธอเดินไปยังชั้นวางของที่ต้องการ ร่างสูงเข้ามาหยุดยืนอยู่ข้างหลัง เมียงมอง สิ่งที่เธออยากได้ด้วยความกังขา นั่นเธอทำอะไรน่ะ เขาถาม เมื่อเห็นมือน้อย กวาดกล่องเล็กๆหลากสีลงตะกร้า โดยที่ไม่เลือกเฟ้นหรือนับจำนวน เธอจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไร เธอรู้หรือเปล่าว่ามันคืออะไร รู้สิคะ ใครจะไม่รู้จักถุงยางอนามัยกัน หนูรีรู้จักตั้งแต่ตอนเรียนมัธยมต้นเห็นจะได้ แต่ไม่รู้หรอกนะคะ ว่าภายในมีลักษณะยังไง รู้แค่ว่าเราใช้มันตอนไหนและใช้เพื่ออะไร สาวน้อยอธิบายยืดยาว ด้วยสีหน้าแปลกๆ ก็เธอไม่เคยคิดจะต้องมาพูดคุยเรื่องนี้กับใครนี่นา เธอมีเหตุผลที่คิดดีพอถึงได้ทำแบบนี้ อย่าบอกนะว่าเธอจะให้ฉันใช้มัน ทาดิน เร็วเข้าพวกเธอ มาดูสิ ทาดินจริงๆด้วย เสียงวีดว้ายกระตู้หูดึงความสนใจของคนทั้งคู่ นารีกระจ่างใช้จังหวะนั้น ชิ่งหนีไปคิดเงินค่าสินค้า แม้สายตาของพนักงานจะมองเธอเหมือนตัวประหลาด พอเห็นเธอหอบหิ้วถุงยางอนามัยจำนวนมาก มาคิดเงิน และหญิงสาวผู้นี้ก็มาพร้อมกับทาดินซาจันลา นักร้องนักแสดงผู้โด่งดังที่สุดในตุรกี อึดใจต่อมา ทาดินก็ถูกห้อมล้อมไปด้วยบรรดาหญิงสาว ต่างก็ขอลายเซ็นจากเขา ให้เขียนลงบนกระดาษบ้าง ผ้าเช็ดหน้าบ้าง นารีกระจ่าง หันไปมองเห็น คนที่เธอรักอยู่ในวงล้อมของหญิงสาว ความหึงหวง แผ่วงล้อมไปรอบๆตัว เมื่อคิดเงินเสร็จ ร่างบางก็รีบเดินเข้ามาหา แหวกฝูงชน เข้ามาฉุดดึงมือหนา ออกวิ่งให้ตามกันไป เร็วเข้า คุณทาดิน วิ่ง เป็นครั้งแรกที่ทาดิน วิ่งหนีฝูงชนออกมา หนำซ้ำ เขายังวิ่งตามแรงดึงของนรีกระจ่าง ร่างเล็กๆ วิ่งนำราวกับรู้จักทาง ความอบอุ่นจากมือน้อย ทำให้ดวงใจของเขารู้สึกอบอุ่นตามไปด้วย พวงผมยาวสลวย กวัดแกว่งตามแรงโน้มถ่วงของโลก หมวกของทาดินปลิวหลุดออกมาจากศีรษะ แต่เขาปล่อยมันให้ลอยคว้างก่อนจะตกลง โดยไม่คิดจะกลับไปเก็บ พุ่งความสนใจไปยังร่างเล็ก และพวงผมที่สะบัดพลิ้วไปมา หญิงสาวไม่รู้ว่าวิ่งมาถึงไหน รู้แต่ว่าท่ามกลางแสงแดดสีส้มทอง จับขอบฟ้าไกล พื้นปูนเปลี่ยนเป็นพื้นก้อนหินใหญ่ผู้คนหนาตาเริ่มบางลง เหนื่อยจัง นานมากแล้วที่ไม่ได้วิ่งแบบนี้ ร่างเล็กหยุดหายใจหอบแหกมือน้อยปล่อยมือใหญ่แต่กลับถูกมือใหญ่ยึดไว้เสียเอง เธอจึงหันไปมองเขาเป็นคำถามนี่เธอคงสนุกมากแล้วสินะ งั้น กลับบ้านเรากันเถอะนารีกระจ่างถอนฉุนสะบัดมือให้หลุดออกจากการเกาะกุมใบหน้างองามคล้ายคนเอาแต่ใจ เอะอะอะไรก็ให้กลับบ้านทำไมคะหนูรีแค่อยากจะมาเป็นนางบำเรอที่มีสิทธิพิเศษกว่าคนอื่นอยากอยู่ใกล้คุณอยากมีวินาทีร่วมกับคุณไม่อยากให้มีมือที่สามที่สี่ที่ห้า หรือที่เท่าไหร่ก็เถอะ หนูรีอยากสนุกสนานไปกับคุณไม่ได้หรอคะ เธอคิดว่าอายุขนาดฉันยังเหมาะที่จะมีวินาทีที่เธอว่าด้วยหรอฉันแก่เกินกว่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วกระมัง ถ้าคิดอย่างนั้นสงสัยหนูรีคงจะเด็กกว่าคุณเกินกว่าจะมีวินาทีนั้นร่วมกับคุณ ทาดินอมยิ้มมองร่างเล็กที่สะบัดหน้าหนีแล้วก็หมุนตัวหันหลังให้เขาหลุบตาลงมองถุงในมือน้อยแล้วก็เก็บความสงสัยเอาไว้ สำหรับคืนนี้เขาจะได้รู้ว่าเธอคิดจะทำอะไรในคืนนี้บ้างถ้าเธอแน่ใจว่าอยากมีวินาทีสนุกสนานร่วมกับฉัน นอกจากเรื่องบนเตียงแล้วก็ พรุ่งนี้หนูรี พรุ่งนี้ฉันจะทำให้เธอสนุกสุดเหวี่ยงเตรียมใจไว้ให้ดีเถอะ จริงหรอคะ จริงสิ แต่คืนนี้ เธอต้องทำให้ฉันสนุกสุดเหวี่ยงซะก่อนนะทาดินหลุบตาลงมองสิ่งที่อยู่ในมือน้อย ร่างเปลือยเปล่าชื้นเหงื่อจากการถูกเขาเล้าลมอย่างหนัก เธอยืนอยู่ตรงหน้าทั้งร่างระหงแดงระเรื่อเหมือนอาบด้วยสีเส้นผมยาวสลวยถูกปล่อยจนแผ่กระจายทั่วแผ่นหลัง มีบางกลุ่มตวัดห้อยอยู่ด้านหน้าปลายยาวลัดจนปิดร่างกายของเธอสมองของทารินกำลังคิดไปถึงสิ่งที่เห็น ถุงยางในมือน้อยหากถูกสวมเข้ากับร่างกายของเขาเขาจะรู้สึกเช่นใดหนอตลอดเวลาที่ผ่านมาทาดินไม่คิดจะใช้มันกับเธอเลยสักครั้ง ต่อไปนี้คุณทาดินคงไม่ไล่หนูรีกลับบ้านอีกแล้วนะคะ เพราะหนูรี จะสวมถุงยางให้คุณทุกครั้ง คราวนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าหนูรีจะท้องอีก ทาดินดึงใจที่ล่องลอยไปไกลให้กลับมาฟังคำพูดของเธอ เขาจับใจความได้ก็ย่นคิ้วอารมณ์รักลดต่ำลงไปมาก เธอต้องเรียนหนังสือนะถึงยังไงเธอก็ต้องกลับไปก็ได้ก็ได้หนูรีจะกลับ หนูรีจะกลับเมืองไทยพอใจหรือยังล่ะ ชายหนุ่มตวัดอ้อมแขนรัดเอวบางของนรีกระจ่างไว้แน่นร่างบางสั่นเทิมด้วยแรงสะอื้นทาดินรู้สึกเสียใจที่ทำให้เธอต้องเสียน้ำตาครั้งแล้วครั้งเล่า เธอเจ็บ เขาก็เจ็บไม่แพ้กัน หนูรี อย่าร้องไห้เลยนะ ฉันไม่อยากเห็นน้ำตาของเธออีกแล้ว สาวน้อย ช้อนสายตาฉ่ำน้ำขึ้นมอง แววตาตัดพ้อของเธอทำให้ทาดินรู้สึกเหมือน ถูกเข็มปักบนดวงใจ นารีกระจ่าง พยายามดันร่างหนาออก ร่างหนา ก็ยิ่งออกแรงรัดร่างเล็ก ให้จมอยู่ในอ้อมแขน ปล่อยหนูรีนะ ก็บอกแล้วไงว่าจะกลับบ้าน จะกลับ ทั้งที่ยังโกรธฉันแบบนี้นะหรอ ไม่เอาน่า เธอต้องมีเหตุผลหน่อยสิ หนูรีใช้หัวใจเป็นเหตุผล ตัดสินใจทุกอย่างด้วยหัวใจ ถ้าคุณคิดต่างกันก็ไม่มีทางอยู่ร่วมกันได้ หนูรีตัดสินใจแล้ว ถ้าอยากให้กลับนัก หนูรีก็จะกลับ ดวงตาของทาดินหลุบมองกลีบปากสีระเรื่อ เรียวปากเป็นกระจับ งดงามน่าครอบครอง จนเขาอดใจไม่ไหว มือหนาลูบไปทั่วแผ่นหลังบอบบาง ความเนียนเรียบ ประทับจิตใจยิ่งนัก ทั้งเนียนนุ่ม จนเขาต้องกดมือต่ำ เรียวปากอิ่ม แย้มออกมาด้วยความเต็มใจ ถึงแม้จะเคืองใจไม่น้อย ที่ถูกเขาขับไล่กลับบ้าน แต่เมื่อยามได้อยู่ใกล้ชิด ร่างกายและหัวใจ ก็มีความอ่อนโยน ยินยอมให้ความรักมาบดบังความโกรธ มือเล็กลูบไล้บ่ากว้าง จนคล้องลำคอแกร่ง ทาดิน เอนร่างบางลงนอนราบ โดยที่เขาทาบทับไปทั้งลำตัว ไม่มีส่วนไหนที่ไม่ได้สัมผัส และจับจองเป็นเจ้าของ ริมฝีปากรุ่มร้อน เคลื่อนไปตามมุมปากลึก ดูดซับกลีบปากอิ่ม ก่อนจะลากไปตามลำคอระหงหอมกรุ่น อยากจากฉันไปจริงๆนะหรอ ถามขณะที่กำลังคลุกเคล้าอยู่กับร่างกายของเธอ สัมผัสอ่อนโยน ผสมการเรียกร้องและเอาแต่ใจในบางจังหวะ แต่ต้องผิวกายมากความรู้สึกของนรีกระจ่าง ให้สาวน้อย เผยอกีบปากครวญครางเต็มเสียง ทาดิน หนูดีรักคุณ ชายหนุ่ม พาริมฝีปากออก เขาเงยหน้า ขึ้นสบดวงตากลมโต ปลือปลอย ที่ฉายชัดถึงความรักอันมากล้น เรียวปากได้รูป ค่อยๆเปิดทีละน้อย สาวน้อยรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ หวังจะได้ยินคำรักเปล่งออกมา ฉันเองก็ ต้องการเธอ ดวงตากลมเศร้าสร้อยโดยฉับพลัน ก่อนจะเปล่งประกายขึ้นเล็กน้อย เมื่อคิดว่าจะหวังอะไรมากมายนัก แค่สิ่งที่ได้ยินก็น่าจะเพียงพอสำหรับเวลานี้ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณจะไม่รัก แต่ถ้าคุณยังต้องการหนูรีอยู่ แค่นี้หนูรีก็ดีใจมากแล้ว อุ๊ย คำอุทานท้ายสุด เกิดเพราะความแข็งแกร่งกูดรูดไปกับร่างกาย แน่ใจจริงๆใช่ไหม ฉันไม่เคยอิ่มเธอเลยหนูรี ฉันขาดเธอก็เหมือนใจฉันจะขาดน้ำ อย่าจากฉันไปเลยนะ หูฝาดแน่ๆ เธอต้องหูฝาด หรือไม่ก็หูแว่ว หญิงสาวปฏิเสธตัวเองหนักแน่น เพราะไม่อยากดีใจ และต้องมาพบกับความผิดหวัง ก่อนสติสตังจะโบยบินไป นารีกระจ่าง กระตือรือร้น ขึ้นผลักร่างหนาให้นอนหงาย เธอจูบปากเขาในขณะที่มือบาง ก็พยายามจะนวดคลึงร่างกาย ก่อนจะเลื่อนตัวลงไปเรื่อยๆ เก่งมาก คนดี เธอจะฆ่าฉันให้ตายคามือเธอเลยใช่ไหม ไม่ค่ะ คุณจะตายไม่ได้ หนูรีไม่ยอม ว่าแล้วร่างบางก็หยัดตัวขึ้น นารีกระจ่าง ทิ้งความเขินอาย มอบความสุขให้กับคนรัก เมื่อต่างคนต่างมอบความสุขให้กัน ไม่มีใครยอมใคร บทสรุปก็คือร่างแก่งต้องผละออกห่าง พอพลิกร่างจับร่างของเธอนอนตะแคง มือของเธอยังไม่ยอมปล่อย จากร่างกายของเขา เขาจึงต้องร้องบอก พอแล้ว ปล่อยก่อนเถอะ ฉันรู้ว่าเธอเก่งแล้ว แต่ตอนนี้ ฉันอยากจะเข้าไปในร่างกายของเธอมากกว่า อย่าลืมใส่นี่ด้วยนะคะ ทาดินถอนหายใจ เมื่อนารีกระจ่างยกห่วงเล็กๆขึ้นมาตรงหน้า มันไม่ใช่ไซส์ของฉัน แต่ว่า จะเรื่องมากนะ ฉันไม่ชอบคนเรื่องมาก ก็ดูนี่นา ฮึม ตามใจคุณเถอะค่ะ ถ้าพลาดขึ้นมา อย่ามาโทษหนูรีก็แล้วกัน ในที่สุด ความปรารถนาของเขาก็เป็นผล จูงมือน้อยก้าวสู่จุดสูงสุดแห่งเพลงกามา อยู่ที่นี่กับฉันนะ ชายหนุ่ม บอกหลังจากพายุอารมณ์ผ่านพ้นไป ลมหายใจเป็นปกติ อ้อมกอดกำยำ มีร่างเล็กเบียดอยู่ มือหนา ลูบเลื่อนไปตามแผ่นหลังที่ชื้นๆ ไหนบอกว่าอยากให้หนูรีกลับไปเรียนหนังสือให้จบ ใช่ แต่ถ้าทำมันคล้องจองกันได้ ก็ดีไม่ใช่หรอ คุณหมายความว่ายังไง ฉันหมายความว่า ฉันจะส่งเธอเข้าเรียน ในมหาวิทยาลัยสักแห่งที่นี่ ฉันจะแสดงความรับผิดชอบ ต่อพ่อแม่และพี่ชายของเธอ เราจะแต่งงานกันเหรอคะ ทาดิน อึ้งไปเล็กน้อย จูบเปลือกตาบางใสของนรีกระจ่าง เป็นการปลอบใจ ฉันขอโทษนะ ฉันยังแต่งงานกับเธอไม่ได้จริงๆ แต่ฉันก็ขาดเธอไม่ได้เช่นกัน อยู่ที่นี่กับฉันนะ เออ ในฐานะของนางบำเรอเหรอคะ ถ้าเป็นนางบำเรอของฉันตลอดชีวิต เธอจะยอมไหม ฉันสัญญาว่าจะมีนางบำเรอแค่เพียงคนเดียว นารีกระจ่างไม่แน่ใจว่าสิ่งที่เขาบอก คือคำยืนยันเรื่องอะไร เขารักเธอหรือก็ไม่ใช่ ถ้าใช่ แค่เขาบอกรักคำเดียวก็จบ แล้วพ่อกับแม่และพี่นนท์ล่ะคะ คุณจะทำยังไง ตอบฉันก่อน หนูรี ว่าเธอยอมเป็นนางบำเรอของฉัน ตลอดชีวิตหรือเปล่า คราวนี้ร่างเล็กพลิกตัวออกจากอ้อมแขน หันหลังให้คนถาม เพื่อซ่อนประกายตาบางอย่าง คำถามที่เธอจะถามก่อนจะตอบเขา เป็นคำถามที่เธอหวาดกลัวกับคำตอบ แม้จะรู้และเกือบจะแน่ใจว่าใช่ แต่เธอก็ยังกลัว จอมโจรอย่างคุณ เคยกลัวว่าจะมีใครรู้ ไม่ใช่หรอคะ แล้วอยู่ดีๆ คุณจะอยากให้คนที่รู้ อยู่ใกล้ตัวคุณจนวันตาย แบบนี้หนูรีกลัวค่ะ กลัวว่าสักวันคุณจะฆ่าปิดปากหนูรี เพื่อปิดบังความจริงข้อนี้ไว้ ที่คุณอยากให้หนูรีอยู่ใกล้ๆ ก็เพราะกลัวหนูรีปากโป้งใช่ไหมคะ คุณไม่ได้ต้องการหนูรีแบบที่ผู้ชายต้องการผู้หญิงหรอกค่ะ นารีกระจ่างรอฟังคำตอบจนเวลาผ่านไปเป็นนาที เธออยู่ในอ้อมกอดของเขาอย่างอึดอัด พอไม่ได้คำตอบจากคำถามเสียที นานจนน่าจะได้สิบห้านาทีกระมัง ใช่ ฉันกลัวว่าจะมีคนรู้จากปากของเธอ ฉันคิดจะฆ่าเธอให้ตายไปพร้อมๆกัน ตายไปพร้อมกับความลับ กับการเป็นจอมโจรของฉัน ให้เธอตายอยู่ในอ้อมกอดของฉัน และถ้าทำได้ ฉันจะฝังเธอไว้กับฉัน นี่เป็นคำตอบ ที่ฉันจะตอบเธอ หนูรี สาวน้อย ผินหน้ากลับมามอง ปลายจมูกของเธอ ชนกับปลายจมูกของเขา แล้วเขาก็กดจูบลง บนพวงแก้มระเรื่อ มองริมฝีปากสั่นระริกของเธอ ด้วยสายตาฉายชัดถึงความปรารถนา ซ่อนประกายบางอย่าง ที่เขาไม่คิดจะปิดบัง ทีนี้ เธอตอบฉันได้หรือยัง ว่าอยู่ที่นี่กับฉันได้หรือเปล่า ค่ะ หนูรีจะอยู่กับคุณ ทาดินยิ้ม จนตาหยี มอบจูบเป็นของขวัญสำหรับคำตอบของเธอ แล้วเริ่มเร้ารวมร่างกายของเธอใหม่อีกครั้ง